เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดกว่าหนึ่งร้อยคนได้เดินทางมาชุมนุมที่ศาลากลางจังหวัดตรังนะคะเรียกร้องให้ผู้ว่าราชการจังหวัดมีคำสั่งชะลอการตัดฟันต้นยางพาราของเกษตรกรรายย่อยเพราะก่อนหน้านี้มีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ที่เข้ามาตัดต้นยางในจังหวัดพัทลุงแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเข้าไปตัดในพื้นที่จังหวัดตรังอีกด้วยค่ะติดตามได้จากรายงานของนักข่าวพลเมืองเครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจังหวัดตรังค่ะ
ขณะนี้มีมาตรการในการปราบปรามผู้บุกรุกป่าอย่างเข้มข้น แต่ในทางปฏิบัติยังไม่สามารถแยกแยะระหว่างผู้ทำลายกับชาวบ้านที่อยู่กับป่าออกจากกันได้ ปัญหานี้เกิดขึ้นกับหลายพื้นที่ในบริเวณเทือกเขาบรรทัด ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ถูกประกาศเป็นเขตป่าอนุรักษ์ทับซ้อนที่ทำกินของเกษตรกร ส่งผลให้เกิดมาตรการตัดฟันต้นยางพาราของเกษตรกรในจังหวัดพัทลุงไปแล้วนับร้อยราย เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัดจึงรวมกันชุมนุมที่ศาลากลางจังหวัดตรัง เพื่อขอให้จังหวัดตรังประสานไปยังรัฐบาลให้ชะลอการรื้อถอนต้นยางพาราและสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่โฉนดชุมชนทั้งจังหวัดตรัง จังหวัดพัทลุง ซึ่งล้วนเป็นชุมชนดั้งเดิมและอยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหาภายใต้นโยบายของรัฐบาลที่ได้แถลงต่อรัฐสภา ผลการเจรจา รองผู้ว่าราชการจังหวัดตรังได้ใช้ความพยายามในการประสานงานไปยังรัฐบาลให้มีการออกมติคณะรัฐมนตรีเพื่อชะลอการตัดฟันต้นยางพาราของเกษตรกรออกไปก่อน
อำนาจในการแก้ปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่จังหวัดรอให้คณะรัฐมนตรี ประชุม แล้วก็มีมติชะลอ การรื้อถอนพืชผลอาสินของราษฎร เขาถึงจะหยุดได้ ซึ่งในช่วงนี้จังหวัดก็จะประสานกับทางรัฐบาล ทางผู้ที่เกี่ยวข้องว่า ก็เสนอให้มีการชะลอ การรื้อถอน ตามความต้องการของพี่น้อง เพื่อพวกเราจะได้อยู่กันต่อไปอย่างสงบสุข
ไม่ใช่เรื่องง่ายที่ข้าราชการฝ่ายปฏิบัติจะประสานงานให้ฝ่ายนโยบายดำเนินการแก้ปัญหาและยิ่งเป็นเรื่องยากสำหรับชาวบ้านที่จะสื่อสารกับผู้มีอำนาจจากส่วนบนให้เข้าใจ และมาแก้ไขปัญหากับคนจนอย่างจริงจัง
คือไม่อยากย้ายไปไปลือเป็นตีทำกินเดิมของเราวันนะเป็นตีตกตอดมาไม่ได้บุกเบิกคือไม่ใช่ว่าพวกเราคัดขวางเจ้าหน้าการทำงานของเจ้าหน้าที่นะยายก็อยากให้เจ้าหน้าที่ไปปราบปรามคนที่บุกรุกป่าจริงๆ แต่ว่าอย่าไปทำลายคนที่ตีก็ทำกินดื่ม
สิทธิชุมชน ที่รัฐธรรมนูญให้การคุ้มครอง ในทางปฏิบัติแล้วดูเหมือนยังเลื่อนลอย เพราะหากภาพของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นับพันที่ถืออาวุธเข้าไปทำลายทรัพย์สินของเกษตรกรในภาคใต้ยังคงดำเนินต่อไป น่าเป็นห่วงว่าอนาคตอาจนำไปสู่การแก้ปัญหาโดยใช้ความรุนแรงของทั้งสองฝ่าย ซึ่งจะสั่นคลอนความมั่นคงของชาติและยากที่จะเยียวยา นักข่าวพลเมือง เครือข่ายปฏิรูปที่ดินเทือกเขาบรรทัด จังหวัดตรัง รายงาน